ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ข้าพเจ้า นางสาวชดาพร ศรีละออน ขอรายงานผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวชดาพร ศรีละออน เกิดวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2536 อายุ 31 ปี ภูมิลำเนาจังหวัดศรีสะเกษ ที่อยู่ปัจจุบันจังหวัดสมุทรปราการ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ประวัติการทำงาน อายุการทำงาน 8 ปี ปีพุทธศักราช 2560 ปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูกศน.ตำบล สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอพระประแดง อยู่ภายใต้การบริหารงานของนางสาวนันพัฒน์ ศรีวิเชียร ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระประแดง สกร.ระดับตำบลทรงคนอง ตั้งอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ 5 ตำบลทรงคนอง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS สกร.ระดับตำบลทรงคนอง มีข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ประกอบไปด้วย สถานที่ตั้ง ลักษณะพื้นที่ตั้ง พิกัด ตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อ เบอร์ติดต่อหัวหน้าสกร.ตำบล แฟนเพจ มีระบบสาธารณูปโภค ไฟฟ้า ประปา อินเทอร์เน็ตไว้ให้บริการ พร้อมทั้งมีสื่ออุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ มีคณะกรรมการสกร.ตำบล และรายงานข้อมูลพื้นฐานในระบบ DMIS ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล สกร.ระดับตำบลทรงคนอง ได้มีการศึกษารวบรวมข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ วิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของชุมชน ปัญหาความต้องการของชุมชน ร่วมกับผู้นำชุมชน นำข้อมูลที่ได้มาศึกษาวิเคราะห์ปัญหาตามบริบท เพื่อใช้เป็นแนวทางในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติตามที่กำหนด ใช้กระบวนการมีส่วนร่วมในการติดตามประเมินผล สรุปและรายงานผลเป็นรูปเล่ม พร้อมรายงานผลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ระดับตำบลทรงคนอง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบเป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนดไว้ โดยแบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 2 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 29 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 31 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 62 คน การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไซต์ โดยพบกลุ่มที่สกลระดับตำบลทรงคนอง และเสริมด้วยรูปแบบออนไลน์ มีการจัดทำห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom มีการส่งงานให้ผู้เรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Line Facebook วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคลให้กับผู้เรียน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ พร้อมทั้งบันทึกหลังสอน จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา ปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไปจำนวน 50 คน คิดเป็นร้อยละ 80.64 มีกิจกรรมดังนี้ โครงการปรับพื้นฐานเสริมสร้างความเข้าใจแนวทางการเรียนรู้แก่นักศึกษาสกลระดับอำเภอพระประแดง โครงการอบรมคุณธรรมนำความรู้ โครงการคุณธรรมตามรอยพ่อขอทำดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค โครงการอบรมการป้องกันและการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติ โครงการอบรมกฎหมายที่ควรรู้ในโลกออนไลน์ โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมการสอบ NNET โครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านกีฬาและการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์พระประแดงเกม โครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพสินทรัพย์ดิจิทัล โครงการอบรมพื้นฐานอาสายุวกาชาด โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมการสอบปลายภาค มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 คิดเป็นร้อยละ 79 มีนักศึกษาเข้าสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET และ EXAM จำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 100 นักศึกษามี Username และ Password เข้าใช้สื่อการเรียนการสอนผ่านรายการโทรทัศน์ ETV จำนวน 49 คน คิดเป็นร้อยละ 79.03 มีระบบการช่วยเหลือผู้เรียน ติดตามผู้เรียน มีบัญชีลงเวลาผู้เรียนและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรม บันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพชของผู้เรียน ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น และภาคีเครือข่ายที่ประสานขอความร่วมมือ มีการจัดทำวิจัยอย่างง่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักศึกษา มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ควบคู่ไปกับการพบกลุ่ม ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกรระดับตำบลทรงคนอง มีผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานตามเกณฑ์จำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 91.66 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค สกรระดับตำบลทรงคนอง มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาครายวิชาบังคับ เทียบกับนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ 4.35 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ สกรระดับตำบลทรงคนอง มีจำนวนนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 2.00 ในรายวิชาบังคับคิดเป็นร้อยละ 66.18 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพกลุ่มสนใจจำนวน 4 กิจกรรม กิจกรรมการร้อยหินมงคล กิจกรรมการทำพวงกุญแจดินอบ กิจกรรมการทำน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ กิจกรรมการทำขนมมงคลฝอยทอง เป้าหมาย 24 คน มีผลการดำเนินงาน 29 คนเกินกว่าเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมอบรมเรียนรู้การป้องกันเฝ้าระวังยาเสพติด เป้าหมาย 69 คน มีผลการดำเนินงาน 71 คนเกินกว่าเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรม3สาย สายใยเมืองพระประแดง เป้าหมาย 51 คน มีผลการดำเนินงาน 53 คนเกินกว่าเป้าหมาย การศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมอบรมศึกษาดูงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านคลองนาเกลือ เป้าหมาย 27 คน มีผลการดำเนินงาน 29 คนเกินกว่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกรระดับตำบลทรงคนอง มีการติดตามผู้จบการศึกษาต่อเนื่องทุกกิจกรรมดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพรูปแบบกลุ่มสนใจ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำความรู้ไปใช้ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิม เพิ่มมูลค่าพัฒนาตนเอง พัฒนาชุมชน และนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนเป้าหมาย 150 คน ผลการดำเนินงาน 190 คน กิจกรรมหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย เป้าหมาย 75 คน ผลการดำเนินงาน 80 คน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน 4 คน เป้าหมายผู้รับบริการ 150 คน ผลการดำเนินงาน 156 คน กิจกรรมห้องสมุดสกรตำบล เป้าหมาย 150 คน ผลการดำเนินงาน 155 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย จัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่ผู้รับบริการ โดยมีกิจกรรมดังนี้ หมุนเวียนสื่อหนังสือจากห้องสมุดประชาชน สู่แหล่งเรียนรู้สกรระดับตำบลและบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น กิจกรรมเพื่อนนักอ่านผ่านอาสาสมัคร กิจกรรมให้ความรู้ Facebook Live เรื่องสมรสเท่าเทียม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ รูปแบบจดหมายข่าว เผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของสกร.ระดับตำบล ผ่านทางแฟนเพจ Facebook สกร.ระดับตำบลทรงคนองและ e-book Library ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน สกร.ระดับตำบลทรงคนอง ยึดหลักชุมชนเป็นฐาน มีแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภาคีเครือข่าย ในระดับพื้นที่ตำบล มีการประสานงาน และร่วมประชุม ปรึกษา วางแผน ขอคำแนะนำ ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ และกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ โดยมีกิจกรรมดังนี้ เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มองค์กร และภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนการพัฒนาตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาตำบล เข้าร่วมพิธีแห่ผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เข้าร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์เคาะประตูบ้าน เพื่อประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เข้าร่วมงานวันคนพิการสากลจังหวัดสมุทรปราการ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน สกร.ระดับตำบลทรงคนอง ได้ดำเนินงานจัดกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วนดังนี้ การสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ 6-18 ปีที่หลุดออกจากระบบการศึกษา โครงการสคส.ปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ ประจำปี 2568 สำรวจประชากรผู้ไม่รู้หนังสือ โครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุอำเภอพระประแดง ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice สกร.ระดับตำบลทรงคนอง มีการจัดทำผลการปฏิบัติงาน Best Practice เรื่องการติดตามผู้เรียน เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET เพื่อติดตามให้ผู้เรียนเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ ผลการดำเนินงาน สกร.ระดับตำบลทรงคนอง มีนักศึกษาเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET คิดเป็น100% ของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 และนางสาวจันจิราอิ่มสมบูรณ์ นักศึกษาสกร.ระดับตำบลทรงคนอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ร้อยละ 56 สามารถเป็นแบบอย่างได้ โดยมีสถานศึกษาอื่น ๆ เข้ามาศึกษาดูงาน เพื่อนำไปเป็นต้นแบบในการพัฒนาต่อไป ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานการเงินและบัญชี ตรวจเอกสารการเบิกจ่าย กิจกรรมให้ความรู้ Facebook Live โครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพสินทรัพย์ดิจิทัล โครงการอบรมพื้นฐานยุวกาชาด โครงการอบรมกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค เข้าร่วมโครงการประชุมและพัฒนาตนเองดังนี้ โครงการพัฒนาบุคลากรด้านการนำปัญญาประดิษฐ์ AI มาใช้ในการสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้ระยะที่ 2 โครงการอบรมครูด้านการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning โครงการพัฒนาบุคลากรด้านทักษะการพูดและการเป็นพิธีกร ดิฉัน นางสาวชดาพร ศรีละออน ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานทุกท่าน ขอบคุณค่ะ